สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผม XD กระชา วันนี้เราจะมา สุ่มผลปีศาจไม่ใช่เว้ยแม่งครั้งที่โคตรเกลือเลย ขาวเต็มบ้านกูไปหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนทำวิธี What the heck ใครทำอะไรเนี่ยเราจะมาทำเกียร์4กันนะครับโอเค อันดับแรกขอหา เราจะมาสอนทำเกียร์4กันเว้ย นี่กำ เฮ้ย2.5 ล้านเลยเหรอ แพงอยู่นะอ๋อไม่ใช่2.5 ล้าน250,000กูเข้าใจผิดวะเนี่ย มา โอเคเกาะแรกนะครับที่เราจะไปก็คือ แหลกยังวะใครทำอะไรวะเนี่ย เกาะแรกที่เราจะไปก็คือเกาะมารินฟอร์ดนะครับ โอเค เกาะมารินฟอร์ดอยู่ตรงไหนมารินฟอร์ด อยู่ มองไม่เห็นเลยเว้ย เนี่ยเกาะนั้น ไปเกาะตรงนั้นอะไปเกาะตรงนั้นเลยโอเคงั้นขอตัดไปเลยแล้วกัน โอเค นะครับเราก็จะมาถึงเกาะนี้ละ โอเคนะพอเรามาถึงก็ นี่ เดินมาตรงนี้นะครับก็นี่จะมีบ้านอยู่ตรงนี้สามารถเข้าไปในบ้านได้ นะครับนี่มาคุยกับตัวนี้ไม่ใช่คุยกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะให้เราไปหา นกแดงนะฮะ Angry Bird ซึ่งอยู่ที่ไหน อยู่ที่เกาะลอยฟ้าตรงนู้นนะครับอยู่ตรงนู้นเลยโอเคเราไปกันดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราตัดคลิปไปอยู่ตรงนู้นเลยแล้วกันนะครับเกาะนั้นนะ เกาะตรงนั้นเลย โอเคนะครับพอเรามาถึง <laughs> เรือไปนู่นแล้วอ่ะพอเรามาถึงนี่นะก็ขึ้นไปด้านบนเลย เราจะพบกับหมาน้อยนะครับซึ่งขี้เกียจคุยกับเขา เขาหล่อเท่เกิน พอเรากระโดดมาถึงนะครับนี่ให้เดินให้ทุกคนเนี่ยเดินมา ตรงนี้เลย นี่ เดินมาตรงนี้นะครับเราจะพบกับ Angry Bird นะครับ โอเคก็กดที่มันนะครับนี่มันจะให้ quest เราไปหา White Man นะครับผู้มนุษย์สีขาวนะครับสุดยอดมากที่ว่าแจกยูรุในเกม Blox Fruits เปล่าวะ ต่อไปนะครับเขาให้ไปเกาะทะเลทรายนะครับโอเค นู่นเกาะทะเลทรายอยู่ตรงนี้ เวลามาถึงเกาะทะเลทรายนะครับให้ทุกคนเนี่ยมาตรงนี้ครับมันจะมีรูอยู่ นี่เดินตรงนี้นี่เราเจอรูแล้วโอเค พอเราเจอรูเนี่ยให้เรามาคุยกับมนุษย์สีขาวนะครับ เพราะว่าเขาหล่อเท่มาก พอเราคุยเสร็จนะครับนี่1 ล้านเบลีมีหรือเปล่ากูไม่มีไม่ใช่ นี่เสียตังไปฟรีๆเลยกู นะครับเราก็จะได้นี่เลยเกียร์4มานะครับเป็นการกดตัว B นี่ เห็นไหม Snake มงนะครับไม่ใช่ Snake Man เรา skill 1ก็ pistol ซึ่งทำอะไรวะเมื่อกี้ skill 1นะครับ pistol นะครับ นี่เป็น pistol นะครับโอเค skill 2บาซูก้านะฮะ ก็มีไฟด้วย ติดไฟด้วย ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเลยทีเดียวเชียว skill 3นะครับ เป็น Gatling นะฮะ Gatling กันนะครับ นี่ถือว่า skill นี้โกงมากเลยนะ ดูดิ แล้วก็ความพิเศษของ ผลนี้นะ สามารถบินได้ด้วย โดยการกด V นะครับ นี่ คือ โอ้โห โคตรโกงอะ แต่ว่าไม่ได้บินได้เร็วขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ไม่ก็ชวนเพื่อนมาดูกันด้วยนะครับ ก็ช่องทางการ donate ก็สามารถ donate ได้ด้านล่างเลยนะครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็นั่นแหละ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอลาเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ